ครับพี่น้อง มาเก็บผักกะแยงครับ <coughs> เก็บผักกะแยง เก็บผักบุ้งเนาะครับพี่น้อง ตำบักถั่วทอดหมูครับมื้อนี้ ครับ ผักกะแยง ผักกะแยงกะแก่คักแล้วเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้จะเข้าหน้าแล้งแล้วเนาะครับ จะได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวปลาแล้ว ผักกะแยงก็เริ่มออกดอกแล้วเนาะครับพี่น้องครับ ดอกผักกะแยง เก็บไปกินกับตำบักถั่วครับพี่น้อง กับทอดหมูครับ บ่มีผัก เด็ดเอาผักบุ้งนำ ผักบุ้งก็บ่อ่อนดอกครับพี่น้อง แต่ว่าก็กินกับตำบักถั่วได้เนาะครับ กินกับตำถั่วได้เนาะครับพี่น้อง บ่มีผักมื้อนี้ เลยลงไปหาเก็บผักกะแยงกับผักบุ้ง ปลูกไว้ครับพี่น้อง ปลูกไว้โดนแล้วเนาะครับ เดี๋ยวผมก็สิตัดออกเลยนี่ แต่แก่แล้วก็สิตัดออกใหม่เนาะครับพี่น้อง ให้มันโป่งใหม่ แล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่เนาะครับ เอาน้ำใส่เนาะครับพี่น้อง แล้วก็เอาปุ๋ยใส่เนาะครับ ครับพี่น้อง เอาบ่หลายดอกนะครับ เอาพอได้กินกับตำบักถั่วเนาะครับพี่น้อง กับทอดหมู เขาเจ้าว่าผักกะแยงเป็นยาเด้ครับพี่น้อง ยาเนาะครับ เป็นยาเนาะครับพี่น้อง หอมดีดี อู้ หอมหอมครับพี่น้อง หอมผักกะแยง ดูต้นนี่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง ว่ามันสิโค่นแล้วบ่นี่ ดักหมากหลายเลยว่าสิโค่นแล้วนี่ครับพี่น้องเอ้ย สิได้มาเก็บหมากมันออกเลยนี่ ดกคักดกแน่ แต่ว่าหมากน้อยๆ เนาะครับพี่น้อง ดกคัก โอ้ ดกคัก บักหุ่งปีนี้ มีแต่หน่วยดกๆ ต้นดกคักดกแน่ ทุเรียนครับพี่น้อง ต้นทุเรียน ผมมาปลูกไว้แล้วครับ กำลังงาม ข่าบ้าง ปลูกผักกะแยงบ้างครับ ในสวนเนาะครับพี่น้อง พืชผักสวนครัว ปลูกไว้อยากไว้กินเนาะครับ พามาชมสวนเนาะครับมื้อนี้พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปกินข้าวกับทอดหมูครับพี่น้อง มื้อนี้ทอด สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนเนาะครับ มื้อนี้มาทอดหมูเนาะครับพี่น้อง ทอดหมูเนาะครับพี่น้อง ทอดเนื้อหมูเนาะครับ นี่คือทอดหนังเนาะครับพี่น้อง ทอดหนังเนาะครับ แล้วๆ เนาะครับพี่น้อง ทอดเนื้อเนาะครับพี่น้อง เนื้อหมูทอดเนาะครับพี่น้อง คลุกเครื่องเนาะครับ คลุกเครื่องเนาะครับ ใส่รสดีเนาะครับพี่น้อง ใส่เกลือ ใส่ผงชูรสเนาะครับพี่น้อง ทอดแล้วว่าสิกินกับตำบักถั่วครับพี่น้อง ทอดหมูเนาะครับ มื้อนี้ทอดหมูเด้อครับพี่น้อง เอฟซีทุกผู้ทุกคนเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวทอดหมูเสร็จก็สิตำบักถั่วเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ กินกับข้าวสวยคือเก่าเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้นึ่งข้าวเหนียวครับ ตำบักถั่วเนาะครับพี่น้อง ใส่กับทอดหมูเนาะครับ ก็กำลังได้ที่เนาะครับพี่น้อง ปล่อยสักพักก่อนเนาะครับพี่น้อง ให้หมูมันเหลืองก่อนเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยคนเนาะครับ ครับพี่น้อง แซ่บๆ เลยเนาะครับพี่น้อง เนื้อหมูทั้งนั้นเนาะครับ คนเนาะครับ คน คน ครับพี่น้อง เดี๋ยวรอหมูเหลืองเนาะครับ เดี๋ยวไปตำถั่วกันเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ตำบักถั่วใส่บักกอกครับพี่น้อง เสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะครับ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อครับพี่น้อง นอกนั้นตัดตอนเอาเลยเนาะครับ ครับพี่น้อง ทอดหมูก็สุกแล้วเรียบร้อยเนาะครับ ชิมเบิ่งก่อนครับพี่น้อง เนื้อ ครับ อู้ นัวกรอบดีครับพี่น้อง แซ่บๆ ครับ คุยตำบักถั่วลองเบิ่งดู แซ่บครับพี่น้องเอ้ย หมูทอดตำบักถั่วใส่บักกอกครับ กินกับข้าวเจ้าเว้ย ขึ้นจากท่งไฮ่ท่งนาเนาะครับพี่น้อง อันนี้ปลาทอดเนาะครับ ตำบักถั่วอยู่ โอ้ย แซ่บคักของพี่น้องเอ้ย มา มาครับ มากินข้าวนำบ้านเฮาจ่อยอีสานเด้อ บาดนี้ครับพี่น้อง ตำบักถั่วก็เสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะครับ